ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ งานขุด โคกหนองนาโมเดลพื้นที่ 2 ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลโคกกอง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โคกหนองนาตรงนี้จะมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ2ไร่นะครับ ก็จะมีรายการขุดบ่อน้ำโมเดลในส่วนของพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ 1 งาน นะครับนำมวลดินขึ้นมาทำโคกนะครับ ยกระดับพื้นที่ให้สูงเท่าถนนนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นาข้าวนะครับ ตรงนี้ นะครับ ประมาณ 1 งานนิดๆนะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่ รอบพื้นที่นะครับ หน้างานตรงนี้ก็จะโฟกัสในเรื่องของการเน้นใช้งานนะครับ ความสวยงามก็อยู่ในความพอดีนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของดินก็จะ ปรับเปลี่ยนสภาพไปตามชั้นดินภูมิพื้นที่หรือว่าการดูแลอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เจ้าของต้องการที่จะ ทำเซฟงบ ให้มากที่สุดนะครับ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ มีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นบ้านสวนนะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ ในพื้นที่จำกัด 2 ไร่นะครับ นี่นะครับบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ที่พี่ๆเห็นก็จะเป็นบ่อน้ำทรงฟรีฟอร์มนะครับ เราออกแบบพื้นที่ให้เข้ากับพื้นที่นะครับ ที่เราต้องขุดบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำตรงนี้จะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่นะครับ ตอนนี้ทิศตะวันตกอยู่นี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้โซนนี้ นะครับ ก็จะพัดผ่านในส่วนของลมร้อนผ่านมาโซนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงตัวโคกข้างหน้านะครับ เราก็เลยออกแบบตรงนี้นะครับ ให้เข้ากับ ศาสตร์ของการออกแบบโคกหนองนานะครับ ก็คือวางตำแหน่งนะครับ ให้ถูกกับ ศาสตร์หรือว่าเกี่ยวกับ ทิศทางของลมร้อนลมหนาวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็การขุดตรงนี้นะครับ เรานำดินโฟกัสมาถมตรงนี้นะครับ สูง 1 เมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 70% เลย คือต้องเหวี่ยงมาดิน ที่ขุดตรงนี้เหวี่ยงขึ้นมาตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะทำเป็นที่พักอาศัยตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นพวกคันล้อมที่นะครับ หรือว่าที่จอดรถบ้าน ที่แอบรถต่างๆก็ได้หมดเลย หรือว่าทำรั้วตรงนี้นะครับ เป็นที่เดินตรงนี้มาได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะขุดเป็นชั้นนะครับ2ชั้นด้วยกันนะครับ1อันนี้คือตะพักดินเก่านะครับอันนี้จะตะพักที่2นะครับตัวนั้นก็จะเป็นจุดที่ลึกที่สุด ความลึกตอนนี้ได้อยู่ที่4เมตรนะครับ4เมตรแล้วก็จะเอียงลึกไปฝั่งโน้น5เมตรนะครับ คือดินตรงนี้นะครับที่พี่ๆเห็นก็คือตรงนี้จะเป็น หินดินดานหรือว่าหินตับม้าตับควายนะครับตัวนี้จะเป็นหินที่แข็งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบ่อตรงนี้มันมีเป็นพื้นที่แคบนะครับเราไม่สามารถที่จะ ฝังตัวให้ลึกกว่านี้แล้วก็เจาะอัดให้ได้มากกว่านี้นะครับ ก็เลยขุดได้ที่4เมตรนะครับแต่4เมตรก็ถือว่าลึกนะสำหรับพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตรนะครับถึงไม่มีน้ำก็ตามนะครับเราสามารถที่จะ สูบบาดาลนะครับเจาะบาดาลนะครับเพราะว่าโคกหนองนาแต่ละแปลงต้องมีบาดาลอยู่แล้วแล้วก็มีโซลาร์เซลล์นะครับในการเจาะ เติมน้ำอยู่แล้วนะครับข้อดีของดินแบบนี้ก็คือ เราเติมน้ำมาเนี่ยสามารถที่จะเก็บน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น หินดินดานนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็ ดินดานอยู่ตื้นบางที่ก็ดินดานอยู่ลึก ความขุดลึกได้4เมตรก็ถือว่าได้ลึกอยู่นะครับ สำหรับพื้นที่บ้านสวนนะครับถ้าลึกกว่านี้ผมเกรงว่ามันจะ หวาดเสียวนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเกาะนะครับนี่ตรงนี้ นะครับเกาะก็คือเกาะ เล็กๆนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราจะทำร้านกาแฟก็ทำได้นะตรงนี้นะครับเราจะ ยังคงในส่วนของต้นไม้ไว้นะครับ ก็เรียกว่าต้น ที่ต้นว่านะต้นว่านะครับผมจำไม่ผิดต้นว่านะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ขายได้นะครับเป็น ธุรกิจไม้ล้อมก็ถือว่าเอาไปขายได้เลยนะไม้ต้นว่าต้นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยออกแบบพื้นที่ให้มีเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสริมดินประมาณนะครับเราเข้าตกแต่งไม่ได้นะตรงนั้นเป็นพื้นที่จำกัดเราก็เลยปัด กดดินให้แน่นพอประมาณนะครับเพื่อจะเป็นภาษาลาริมน้ำนะครับบ้านสวนได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นคลองไส้ไก่ทั่วไปนะครับที่นาข้าวนะครับไม่มีอะไรมากมายก็สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีพื้นที่จำกัดประมาณสัก2ไร่นะครับโดยประมาณนะครับก็เป็นแนวทางได้นะครับ เราก็จะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มอย่างนี้นะครับดินเหนียวนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะดินเหนียวนะครับดินทรายบางๆครับประมาณสัก30เซนนะครับถ้าเราขุดคลองเล็กๆรอบพื้นที่เนี่ยช่วยป้องกันได้เยอะเลยนะครับเหมือนเช่นตรงนี้นะครับตรงนี้เราถ้าเราขุดคลองโดยหน้าจอบนะครับหน้าจอบเราขุด คลองตรงนี้แล้วก็ขุด ควบคุมทางน้ำลงทางเดียวก็จะช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายของขอบบ่อได้นะครับในเรื่องของพังทลายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของดินอยู่แล้วนะครับแต่จะ ขึ้นอยู่กับ การที่เรามีเวลาใส่ใจดูแลหรือเปล่าห่มฟางไหมหว่านข้าวไหมหรือว่าปลูกตะไคร้หญ้าแฝกไหมนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ นี่นะครับตรงนี้เรา slope เอียงอยู่ที่35องศาเนี่ยนะผมสามารถที่จะเดินขึ้นเดินลงสะดวกเลยนะครับนี่นะ ถือว่าลาดเอียงมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดินที่เราถมขึ้นมา1เมตรนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่ 2 ไร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอขอบคุณนะครับ เจ้าของที่นะครับที่ใช้บริการงานขุดแล้วก็ออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็ดูแลเราอย่างดีเลยนะครับ สำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
อย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล